ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะวันนี้ชมรมคาราโอเกะอุดรธานีมี สิ่งดีๆที่จะมานำเรียนให้ทราบนะคะสำหรับท่านที่ยังไม่ได้ติดตามนะคะในเพจของชมรมคาราโอเกะอุดรธานีนะคะก็พิธีกรขออนุญาตประชาสัมพันธ์เลยนะคะว่าในขณะนี้นะคะวันเสาร์ที่ 8 เมษายนนะคะชมรมคาราโอเกะอุดรธานี ได้จัดงานเริงลีลาศวาดลีลาซึ่งขณะนี้นะคะเราจะจัดที่โรงแรมสยามแกรนด์บอกเลยนะคะว่าเวที 14 คูณ 14 ขนาดมาตรฐานและมาตรฐานที่สุดและใช้เป็นแห่งแรกของจังหวัดอุดรธานีนะคะตอนนี้เรา ทำโต๊ะขึ้นมาทั้งหมด 45 โต๊ะไปแล้วเยอะมากนะคะไม่ทราบว่าถึงวันที่ 10 มีนาคมนี้จะเหลือไหมนะคะเพราะว่า 45 โต๊ะเนี่ยน่าจะเต็มนะคะเนื่องจากว่าเราจะใช้วงดนตรีก็คือวงปาหนันนะคะในการแสดงตั้งแต่ 5 โมงเย็นจนกระทั่งถึง 5 ทุ่มนะคะท่านจะเริงลีลาศวาดลีลาได้อย่างเต็มที่นะคะแล้วก็มีนักลีลาศไม่ว่าจะจากจังหวัดสกลนครจังหวัดเลยจังหวัดขอนแก่นแล้วก็จังหวัดหนองคายนะคะได้ให้ความสนใจในการติดต่อซื้อบัตรนะคะเป็นจำนวนมากมายเลยทีเดียวสำหรับครั้งแรกของชมรมคาราโอเกะอุดรธานีในครั้งนี้หากท่านผู้มีเกียรติที่นั่งอยู่ที่นี่ท่านใดสนใจ อาจจะทุกท่านที่ใส่เสื้อสีส้มนะคะเป็นคณะกรรมการของชมรมท่านติดต่อซื้อบัตรได้เลยบัตรเดียวก็ขายนะคะถ้าท่านพร้อมที่จะนั่งกับบุคคลอื่นโต๊ะหนึ่งนะคะก็10ท่านท่านละ500บาท1โต๊ะก็แค่เพียงนะคะ 5,000 เท่านั้นนะคะในการซื้อโต๊ะนะคะก็ติดต่อได้ทั้งท่านประธานมานพนะคะแล้วก็ ทุกท่านนะคะท่านเผ่าพันธุ์นะคะท่านพันเอกเผ่าพันธุ์ที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะคุณลุงนะคะทุกคนเลยนะคะที่ใส่เสื้อสีแสดนะคะสามารถที่จะในชมรมคาราโอเกะอุดรธานีท่านติดต่อซื้อบัตรได้เลยวันเสาร์ที่ 8 เมษายนนะคะเราจะพบกันที่โรงแรมสยามแกรนด์นะคะบัตรแค่เพียง500บาทโต๊ะจีนนะคะทานให้อิ่มเต้นให้สนุกนะคะแล้วก็มีความสุขกับเสียงเพลงใครไปก่อน 5 โมงเย็นนะคะก็เชิญไปร้องเพลงนะคะที่ร้องๆอยู่นี่น่าจะได้เรียนเชิญไปร้องเพลงนะคะเพื่อที่จะก่อนเปิดงานนะคะในวันนั้นนะคะแล้วเราก็ได้เชิญนะคะผู้ทรงเกียรติหลายๆท่านนะคะไปร่วมใน วันนั้นด้วยนะคะเราไปเริงลีลาศวาดลีลาร่วมสนุกกับเสียงเพลงด้วยกันนะคะ